มารยาทบนโต๊ะอาหารของคนญี่ปุ่น ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นขึ้นชื่อเรื่องมารยาทมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าแทบจะทุกลมหายใจทุกย่างก้าวเลยก็ว่าได้ และเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับมารยาทมาก เพราะคนญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญกับการวางท่าทางทุกๆอิริยาบถเลยทีเดียว เรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารกับคนญี่ปุ่นนั้น โดยทั่วไปก็ยึดถือตามหลักสากลทั่วไป แต่มีบางสิ่งที่ต้องรู้เอาไว้เสียก่อน ที่จะไปนัดรับประทานอาหารร่วมกับลูกค้าญี่ปุ่น หรือคนสำคัญต่างๆ ส่วนมากคนญี่ปุ่นก่อนรับประทานอาหารจะพูดว่า อิตาดะคิมัสุ บางคนมีการยกมือขึ้นมาไหว้อาหารเสียด้วย ไม่ต้องตกใจ เพราะคนญี่ปุ่นถือว่าเป็นการแสดงความเคารพและขอบคุณข้าว อาหาร และผู้ผลิตเป็นต้น ต่อมาเรื่องมารยาทในการใช้ตะเกียบ เนื่องจากตะเกียบเป็นอุปกรณ์หลักในการรับประทานอาหารของคนญี่ปุ่น บางร้านอาหารอาจจะมีแต่ตะเกียบในการทานอาหารด้วยซ้ำไป จึงควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องมารยาทในการใช้ตะเกียบเบื้องต้นเอาไว้ เช่นไม่ควรปักตะเกียบลงบนข้าว เพราะจะหมายถึงการเสิร์ฟข้าวให้กับคนตาย ไม่ควรอม ดูด กัด และเลียปลายตะเกียบ ไม่ควรคีบตะเกียบส่งต่อกัน หรือคีบอาหารพร้อมกัน เพราะเหมือนกับการคีบอัฐิจากพิธีเผาศพ ไม่ควรใช้ตะเกียบส่วนตัวคีบอาหารจากจานกลาง ในกรณีที่รับประทานอาหารด้วยกันหลายคน ไม่ควรใช้ตะเกียบส่วนตัวคีบอาหารจากจานกลางเข้าปาก แต่ให้ใช้ตะเกียบสำหรับแบ่งอาหาร ตักไปไว้ในจานส่วนตัวของแต่ละบุคคล กรณีไม่มีตะเกียบกลาง ให้สอบถามก่อนว่าจะใช้ตะเกียบส่วนตัวของแต่ละคนคีบได้หรือไม่ โดยให้ใช้ปลายตะเกียบอีกด้านหนึ่ง แทนตะเกียบกลางในการคีบอาหารจากจานใหญ่ใส่จานตนเองหรือแบ่งให้ผู้อื่น แต่จะต้องเลือกเฉพาะอาหารที่ไม่ทำให้ปลายตะเกียบดูสกปรกหรือเลอะเทอะ และเพื่อไม่ให้ซอสหรือน้ำซุปจากอาหารจานหนึ่งตกลงไปสู่อีกอาหารจานหนึ่ง ก็ควรที่จะใช้จานรองเล็กๆ รองขณะคีบอาหารด้วย เลือกอาหารที่ต้องการให้แน่ใจแล้วจึงคีบ อย่าถือตะเกียบแกว่งไปวนมาอยู่เหนืออาหารขณะเลือก เพราะจะทำให้คนอื่นๆไม่สะดวกใจที่จะเลือกอาหาร เมื่อคีบออกมาแล้วจะไม่คีบกลับกลับเข้าไปคืนที่เดิม นอกจากนั้นอย่าใช้ตะเกียบแหวกอาหารเพื่อเลือกเฉพาะวัตถุดิบที่ตัวเองชอบ นอกจากจะเป็นมารยาทการใช้ตะเกียบที่ไม่ดีแล้ว ยังเสียมารยาทต่อคนทำอาหารอีกด้วย ต่อมาการดื่มน้ำซุปและการตักอาหารในถ้วยซุป หากเป็นน้ำซุปของชามบะหมี่ให้ยกซดโดยมีเสียงสูดเพียงเล็กน้อย หากเป็นถ้วยซุปที่จัดให้เฉพาะคนในชุดอาหาร จะมีวิธีการทานดังนี้ 1. ตอนเปิดฝาถ้วยซุป ให้ตะแคงฝาถ้วยเล็กน้อย เพื่อให้ไอน้ำที่ค้างอยู่บนฝาไหลลงถ้วย 2. ประคองถ้วยด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วยกดื่มจากถ้วยโดยตรง 3. หากต้องการทานอาหารในถ้วยซุป ให้ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดประคองถ้วยเอาไว้ในระดับอก แล้วใช้ตะเกียบคีบอาหารใส่ปาก 4. ให้รับประทานอาหารสลับกันระหว่างข้าวกับข้าวและน้ำซุป ไม่รับประทานอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งต่อเนื่องกัน ในส่วนของการตักแบ่งอาหาร ควรตักแต่ทีละน้อยเอาไว้ก่อน เพื่อแบ่งให้ได้ครบทุกคน และเพื่อมีอาหารเหลือสำหรับผู้ที่ต้องการอาหารเพิ่ม การใช้ภาชนะต่างๆบนโต๊ะอาหาร ไม่ว่าจะเป็นจาน ชาม ช้อน ตะเกียบและแก้วน้ำ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังและสุภาพเรียบร้อย นอกจากนี้ควรรู้จักมารยาทในการรับประทานอาหารแต่ละประเภท เช่นซูชิ ควรทานทั้งคำพร้อมกันทั้งข้าวและปลา ไม่เลือกทานเฉพาะเนื้อปลา ในส่วนของการจิ้มโชยุ ไม่ใช้ด้านที่เป็นข้าว เพราะข้าวอาจแตกเลอะเทอะไม่เป็นทรงซูชิ หากในส่วนของปลา จะรับประทานปลาเริ่มจากส่วนหัวไปจนถึงหาง ทางมุมด้านขวาบนของจาน มีไว้สำหรับวางก้างปลาและครีบที่แกะออกมาแล้วด้วยตะเกียบ ในส่วนของการขอข้าวสวยเพิ่ม ควรเหลือข้าวสวยติดก้นชามไว้ประมาณ1คำ สรุปคือ การรับประทานอาหารอย่างมีมารยาทด้วยกิริยาที่ดีงามนั้น เกิดจากขนบธรรมเนียมและมารยาทที่ดีที่ได้รับการหล่อหลอมขึ้นมาของคนญี่ปุ่น อีกทั้งยังมีความผูกพันกับเรื่องเทพเจ้า และเรื่องพิธีกรรมทางความเชื่อต่างๆ จึงเป็นการที่ดีที่ควรจะศึกษาผ่านตา พยายามฝึกใช้ทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่เพียงแต่จะสร้างความประทับใจแล้ว ยังถือเป็นสิ่งที่เชื่อมสัมพันธ์ในการที่จะได้รับการยอมรับ และความไว้วางใจจากชาวญี่ปุ่นเจ้าของวัฒนธรรมอีกด้วย